How to say cat in Thai?
แมว
Meow.
เมียว
Meow.
เว้ย
Ah.
แล้วแมวเนี้ยจะ
So now we just stand behind the white line.
ทายให้ เรา ว่าดวงเราจะเป็นยังไงค่ะเอ้ย
好了， yeah, the paper is here already. Good luck.
ว้าว
หมดเกลี้ยง
อร่อยมากอร่อยมาก
อร่อยใช่ไหม
อร่อยมากหมดเลยอร่อยจริงจังเนี่ ยด้วย
The sauce, you need to try the sauce. The sauce is really, really good.
Good bread, very good sauce.
อร่อย
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ขอต้อนรับสู่ฟลุคลีนะฮะ ตอนนี้นะฮะเราอยู่กันที่ MACAU นะฮะ อย่างที่บอกครับ EP นี้อากาศดีมาเลยนะ ดูสิ ทุกคนใส่แจ็คเก็ตกันสบายมากเลยนะ
Nice weather.
เอ อ
Yeah, very good weather today.
และทุกคนนัดกันใส่แว่นกันแดดและนัดกันสีดำเหรอ อยู่ทำงานกันไปสองคนแล้วกัน
ไม่ได้นัด
ผมมาแต่งตัวโดดอยู่คนเดียวเนี่ย
โอเค let's go.
Ah, I know different color.
I know, like, what the heck?
Okay, bye bye.
Look, even your manager and your friend, everybody is wearing the same color.
All together, yeah.
ทุกคนนัดกันใส่สีดำยกเว้นผมเลยเนี่ย
Change the jacket.
อ่ะไปอยู่กับทีมงาน
<laughs>
เข้าเรื่องนะคะ ตอนนี้นะคะเราอยู่ที่ Barra District นะ คะ
The last time we were here, it was another art exhibition, and this time I bring you guys to another new exhibition here,
อือหือ
which mix technology, art, and culture mixing all together.
อ่า
And this is AI Chai Soul Scan exhibition.
ว้าว ว้าว
And this is here the first debut solo exhibition.
อันใหม่เลยเพิ่งเปิดตัวที่นี่เลย เพราะว่า area เนี้ยเขาจะจัดเป็น exhibition เรื่อยๆ เปลี่ยนไปเรื่อยๆ ตื่นเต้น now I'm excited.
ฮะ โอเค let's go.
Yes,
Okay, let's go.
let's go.
Welcome to our Soulscan exhibition. Here you can see a lot of gunpowder painting and different kind of interactive installation, and they are all by an AI model, collaborating with a Chinese contemporary artist known as Cai Guo-Qiang.
ก็คือ artist เนี่ยเขาเอา AI มาช่วยคิดนะฮะ แล้วเขาใช้ gunpowder ก็คือดินปืนเนี่ยเป็น
เอามาทำเป็นศิลปะ
ศิลปะของเขานะฮะ
เนื่องจากว่า
ประเทศจีนเนี่ยมี greatest invention ก็คือค้นพบดินปืนเป็นคนแรกของโลก หลายคนก็จะเคยเห็นดังนั้นเนี่ยแล้วในเมืองที่เขาอยู่ที่เขาเกิดเนี่ยมันก็เป็นเมืองที่มีผลิตดอกไม้ไฟหรืออะไรพวกนี้ด้วย
อันนี้คือแทบจะไม่ใช้มนุษย์ทำเลยนะ มนุษย์คือแค่เป็นคน
เอาเผาอะ
ออกแบบคอนเซปต์ให้ตัว AI เนี่ย
AI คิดเอง
คิดว่าจะทำรูปเป็นแบบไหน แล้วเป็นตัว robot จุ่ม gunpowder แล้วก็ control โดย AI เนี่ยค่ะ ออกมาเป็นแบบนี้ อันนี้ inspiration ก็คือ rose ก็คือกุหลาบ
Dun, dun.
Yeah.
เขาบอกว่านี่คือให้ AI เนี่ยวาดเป็นสัตว์ที่เป็นแบบเหมือนกับเขาเรียกอะไรนะ เป็น myth ภาษาไทยคืออะไร myth ใช่
ความเชื่อ
เป็นแบบสัตว์จากเทพนิยายหรือในความเชื่อของเราในโบราณนะฮะ
สวยมากเลยอันนี้ชอบตำนาน yes
ตำนาน
ตำนาน เราบอกมิตคืออะไร
ตำนานตำนานดินปืน
Art มันเป็น interpretation ทั้งนั้นเลย
I like this.
ดังนั้นเนี่ยมันก็จะอธิบายยากนิดนึง
Wow, I like this one.
Yes. อันนี้ค่ะ inspiration จากดอกบัวนะคะ แล้วอันนี้มีสีด้วย แล้วซึ่ง AI เป็นคนคิดสีเอง เจ๋งมากเลยนะนี่ We can do
Yes.
the firework.
Yeah. You can try draw flower first.
อันนี้นะคะคือพลุที่ดีไซน์โดยลี แล้ว AI เอาไปทำต่อให้ AI จะไปคิดสีให้ เนี่ย แล้วก็กำลังทำแบบให้เจ๋ง My firework โอเคจะลองใหม่คราวนี้เข้าใจลายเส้นแล้ว
Yes.
ตอนแรกลีเข้าใจว่าเส้นจะเล็กๆ ใช่ไหมคะ อันนี้คือทำแล้วมันจะใหญ่มาก โอ้โห ของพี่ฟุกเป็นทอร์นาโด เมื่อกี้ดีไซน์นะคะ เป็นพลุรูปหัวใจ มีลี มีพี่ฟุก มีนาตาชา นี่ You should do one. คราวนี้เจอร์มาโนจะทำบ้าง
Wow. Wow. How to say cat in Thai?
แมว
Meow.
เมียว
Meow.
เว้ย
Ah.
ที่เห็นแมวเนี้ยก็คือเป็น fortune teller นะ เราต้องเขียนวันเดือนปีเกิดเราไปบนทราย แล้วแมวเนี้ย
So now we just stand behind the white line.
จะ ทายให้ เรา ว่าดวงเราจะเป็นยังไงค่ะ เอ้ย
Yeah, the paper is here already. Good luck.
ว้าว
สบายสบาย Okay, you try, Natalie.
แมวกำลังอ่านโอ้ยแมวตาเขียวเลย คุณผู้ชม มาแล้วค่ะ ภาษาจีนค่ะ เขาบอกว่าดี ก็คือในนี้ทั้งหมดเข้ามานะคะ ก็จะเป็นโชว์เกี่ยวกับภาพ exhibition ที่ทำโดยคนและ AI ภาพทั้งหมดส่วนใหญ่ก็คือเป็นดินปืนหมดเลย แต่ว่าเข้ามาก็จะน่ารักดี แล้วก็จะไปทำพลุค่ะ แล้วก็มาให้แมวทำนายได้ก็ it's fun, right? What do you think?
Yes, it is. I think it's really fun, and I really love the exhibition when they mix all the new technology and art and culture all together. And it is really, really interesting.
Yeah.
You guys should come here and see by yourself.
ค่ะ ควรมาเพราะว่ามัน mix ระหว่างศิลปะกับวัฒนธรรมเข้าด้วยกัน แล้วก็ทุกอย่างก็คือน่าตื่นเต้นสนุกดีที่สำคัญแอร์เย็นมากเลยนะคะ
แล้วก็เทคโนโลยีด้วย
ไม่ต้องกลัวร้อนนะคะ
อ่า
Okay, so here we are in BarraKitchen, and this is a new place for like Macau street food. So imagine in Thailand we have Thai street food, and then here we have the Macau street food. So this food, this is my childhood food that I used to eat.
I see.
The noodles, the chicken wings burger, and then we have fried wonton.
Wow.
That looks good.
In Thai we have the sweet sauce to dip. Do you have in Macau? Just one.
Yeah, you have the sour and sweet.
Oh, same thing.
Yeah.
มีเหมือนเมืองไทยเลย
Same, same.
same same มีซอสด้วยนะคะ
Same, same.
อันนี้
อร่อย
Thank you. This is good.
And then this is a very special place because we are here in a heritage area to have some good food. Even though it's street food, but it's street food is always the best.
Yeah.
What is your favorite thing out of this?
Really?
<laughs> Noodle.
Can I try your ลิ้นเป็ด
Not the soup one. Of course.
Duck tongue, right?
Yes.
เขาจะเป็นสตรีทฟู้ดอย่างที่เห็นเลยอ่ะ แล้วอาหารมันก็คือรสจัดเหมือนคนไทยอ่ะ นี่เบอร์เกอร์เขาก็ดูดีเลยนะคะดู
Wow, so big.
รสดี ไก่เราไม่เคยเห็นนะบ้านเราอ่ะ มันมาเป็นปีกเลยอ่ะ เดี๋ยวแอบให้ดูอร่อย plum juice นะคะ เหมือนเวลาเรากินเปลือกมะนาวดองอะค่ะ หรือเปลือกส้มอะมันคืออย่างนั้นเลย แล้วก็มาทั้งลูกเลย แล้วก็มากับน้ำโซดา
見到一位非常之重量級，預備，一二三，German，German，German，
อ๋อ
German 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 German
有俾啲掌聲，有請我哋今日嘅大來賓 German 古卓文先生。
ว้าวคราวนี้เราจะได้ฟังเขาร้องสดๆแล้วนะ
When the night has come
<laughs>
and gone and done and stand by me.
ในที่สุดนะคะ นักร้องของเราก็ร้องให้คุณผู้ชมฟังแล้วนะคะ จริงๆ เราเคยฟังแล้วแหละในงาน MGM จำได้ไหม MGM ที่เมืองไทยฟังมาแล้ว แต่อันนี้คือร้องสดๆ อยู่แบบว่า street อย่างนี้เลยนะคะ คือ
หลังจากนี้ทานเสร็จแล้วเดี๋ยวเราไปต่อกันที่อื่นครับ
เรากำลังจะได้ดูเนี่ยพิเศษมากนะคะ เพราะว่าเป็นอีเวนต์พิเศษนะคะ ชื่อว่า Chef Nick Event นะคะ ก็จะมีเชฟ 3 คนนะคะ มาทำอาหารให้ ทานซึ่งวันนี้เดี๋ยวจะให้ดูตัวอย่างว่าจะเป็นยังไงค่ะ
Tony, I'll go to. It's a chimichurri mixed with Italian green olives. So it's a mix of Italian, Sicilian, and Argentina.
What?
เขาเอาเครื่องในมาคลุกชีส
I think you will love this.
<laughs> I will.
That's a piece of focaccia with Chef Nick's logo on top. Bon appetito!
Looks good.
You dip the sauce?
ดูถ้าเป็นเมืองทองยังไงต้องเอาทองทำเปลวอะแล้วมาหมด
มัน
อร่อย
เกลี้ยง
อร่อยใช่ไหม
มากอร่อยมาก
อร่อยมากหมดอร่อยจริงจังเนี่ ยดู
The sauce, you need to try the sauce. The sauce is really, really good.
Good bread, very good sauce. คุณผู้ชมคะแค่เห็นก็น่าตื่นเต้นแล้วนะคะ เพราะว่าเราเห็นเหมาไถซึ่งดังมากของที่นี่ แล้วก็เห็นอันนี้ต้องเป็นน้ำแข็งแน่ ๆ เลยอ่ะ คือเขากำลังจะทำค็อกเทล right? ว้าว Yeah, cheers, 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 cheers. รสมันแบบอธิบายยากมากอะเพราะว่ารสมันแบบทุกรสชาติคือแรงๆหมดเลยนะ อย่างที่เขาบอกอะค่ะ มีกลิ่นอะไรบางอย่างที่แบบอยู่ข้างในอะมีความหอมขิงด้วย คือดีนะคะ คือมันจะไม่เหมือนที่ไหนเลยอะ
มันเป็นปลาหมึก garlic
ซอสนะคะ เป็นซอสมะเขือเห็ด แล้วก็กระเทียม เชฟบอกว่า inspiration ที่ทำจานที่เป็นปลาหมึกนะคะ เพราะว่าเชฟเกิดมาจากเมืองที่มีอาหารทะเลเยอะค่ะ เชฟก็เลยทำปลาหมึก
อร่อยดีจานนี้กำลังดีนะ เป็น appetizer แบบน่ารัก
บะหมี่
inspiration ของเขาของจานนี้มาจากเวียดนามครับ เพราะว่าไปเที่ยวเวียดนามที่ดานังแล้วก็ชอบ แต่ก็ฮอทดอก
อร่อย
ทานเรียบร้อยนะคะบะหมี่เขาจะเป็นแบบเครื่องเยอะอ่ะ มีหมูกรอบ มีลีชอบมีตัวหมูก้อนๆเนี้ย แล้วก็แบบรสจัด เพราะว่าเขาใส่ซอสไง Chef, what is your inspiration on this?
Rock event, right? That we have fast bites, where brings you the smokiness, brings you what we want from these rocky, strong flavors, where you get like water in your mouth that you need to take some beer to drink with.
อร่อย มันหอม smoke อ่ะ มันนุ่ม ที่ชอบสุดคือชอบพวกผักดองทั้งหลายอ่ะ ที่มันกรึบๆเนี่ย
เนื้อเขานุ่มเลยอะค่ะ มันเป็น beef cheek อะแล้วมันก็หอมอะหอมที่เขา smoke อะอร่อย คนไทยน่าจะชอบมันไม่จืด มันนุ่มๆ วิวมองออกไปก็สวยด้วยเนี่ย เป็นกลาง MGM สวยเลยค่ะ Are you ready for the next stop?
Oh yes.
Yeah, where are you gonna bring us?
You will see it.
<laughs> โอเค
Let's go.
ไปค่ะ
เมื่อกี้นะฮะเราไปดูpreview ของโชว์ที่จะเริ่ม 15 ธันวาคมที่นี่นะครับ มาเจ๋งมาก ชอบไหม
จริงค่ะ ชอบมากตั้งแต่ 15 ธันวาคมนะคะ เป็นโชว์ประจำของ MGM เลยก็คือใครมาที่ MGM หรือแม้กระทั่งไม่ได้อยู่ที่นี่นะคะ มา book ดูโชว์ได้นะ คือมันเจ๋งมากเพราะว่าขนาดเราได้ดูpreview แค่องค์เดียวนะ ก็คือมันจะเห็นแบบจอก็ชัดมาก
จอเลิศมาก
แล้วก็
ไฟเลิศมาก
แล้วรู้สึกมันเหมือนเป็น
รวมๆการแสดงมันเท่อะ
ใช่ แล้วเขาจะ concept ก็คือเป็นยุคเก่ากับยุคใหม่มาผสมกัน แล้วเขาก็จะแบบมีเหมือนแบบอิเล็กทรอนิกส์เอยหุ่นยนต์เอยในขณะเดียวกันขับขานร้องอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ฮะ
What do you think about the show?
It was really beautiful. The technology and art, they mixed it all together, and the
Yeah.
Again, yes.
lightings and all the decoration was incredible.
อย่าลืมนะฮะ
เป็น
book มาดูล่วงหน้าได้เลยนะฮะ ก็เข้าเว็บไซต์มาแล้วก็กดจองได้เลย
ใช่ เป็นอีกหนึ่ง entertainment นะคะ
เจ๋งเจ๋ง
ที่รู้สึกว่าเจ๋งอยากให้มาดูกัน นี่ตัวเองก็เหมือนกัน ถ้าเกิดว่ามาครั้งหน้านะ จะมาดูเต็ม ๆ เพราะเมื่อกี้ได้ดูแค่preview
ใช่
ค่ะ book มาดูกันได้ค่ะ
โอเค ครับจบไปเรียบร้อยครับกับ 2 EP ของ MACAU ในรอบนี้นะฮะเขาก็ต้องขอบคุณคุณเจอร์มาโน่นะฮะที่มา
รอบนี้นะคะ Yes,
Thank you.
thank you,
ดูแลเราพาเราไปโน่น
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่
Germano. Yes, thank
ไปนี่นะฮะเหมือนเดิมนะ
ะ
ครับ
you, thank you.
Thank you so much for coming to Macau. Thank you.
I hope we can meet you again sometime.
I go next time I go Thailand.
โอเค
I come Bangkok.
Yeah, can't wait. We go to street food.
โอเค
Street food ต้มยำกุ้ง
โอเค
โอเค
Yes.
แล้ว
ค่ะก็ครั้งหน้านะคะ
Everything.
อาจจะมีสิทธิ์นะคะ เดี๋ยวพาเจอร์เมโนไปเที่ยวเมืองไทยบ้าง
นะครับ
แต่ว่าตอนนี้เราจบทริป MACAU แล้ว ต้องขอบคุณนะคะ MGM เลย ที่ว่าแนะนำที่ต่างๆ
ครับ
ที่เวลาเรามา MACAU เราไม่เคยเห็นเนอะ
ผมรู้สึกว่าโดยเฉพาะ museum ทั้งหลายของเขาอะเจ๋งอะ แล้วก็คิดเลยว่าถ้าไม่ได้ไปถ่ายรายการ
ก็จะไม่ได้ไป
คงไม่มีโอกาสไป
ใช
แล้วพอไปแล้วก็รู้สึกว่าเออคุ้มอ่ะมันได้มันรู้สึกได้อะไร
่ ค่ะยังไงก็ฝากด้วยนะคะ YouTube ฟลุคลีค่ะ เทปหน้าเราจะพาไปเที่ยวที่ไหน ติดตามชมกันค่ะ ตอนนี้นะคะเราต้องไปก่อนค่ะ
ครับ ครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกดกระดิ่งนะครับสวัสดีครับ
Yes ฝากเจอร์มโนด้วยค่ะ <laughs>